หูช้าง เรดเทล โมเสค คือหูกับหางมันจะยาวมากๆนะครับ แล้วก็ พ่อพันธุ์ผมสองตัวสรุปคือตายหมดแล้ว เนื่องจากว่า ดูดูเดี๋ยวดู หูเป็นไงอ่ะ อ่ะ ตอนกลางวันนะ ถ้ามีเวลาว่างๆก็จะมานั่งดูเขา โอ้ยมาแล้ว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 ลูกรักผม ชื่อบูสกาย บูสกาย ไม่รู้ว่าจะติด ติดพ่อเขากี่ตัว คือให้อยู่ตัวเดียวเลย ตัวผู้ตัวเดียวเลยนะ แล้วก็ตัวเมียสองตัว อ่ะผมตีไปประมาณ แปดจุดห้า ครับ วัดประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว ลงไป แปดจุดสาม นะ ก็ถือว่าเลี้ยงสัตว์น้ำครับ ใช้หยดหนึ่งนั่นแหละ เนาะ ก็คือหยดไปเลยเนี่ย ปุ้ง นี่จะไปไหน นี่ไง อ่ะที่ลูก เอ้ย มาให้โชว์ตัวหน่อยลูก โชว์ตัวเลย โชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อยลูก โชว์ตัวหน่อย ปลาหางนกยูงที่ชักเกือบตายตอนเที่ยงคืน แล้วก็เอามารักษาตัวเนี่ยเกือบ ยี่สิบ วันนะเพื่อนๆ จากนั้นน้องก็คลอดลูกออกมาตอนหนึ่งเดือน ณ ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในโหลหนึ่งเดือนสิบวันโดยประมาณแล้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆคนรักปลานะครับ เพื่อนๆยังจำ ปลาหางนกยูงตัวนี้ได้ไหม จะสองเดือนแล้ว เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะ โอ้ยลืมเลยอะ ตัวที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วก็ อ่า น้องเขาช็อกนะเพื่อนๆ น้องเขาช็อกชักอะนะ ช็อกหรือว่าชักอะ ตอนนี้น้อง คลอดลูกออกมาแล้วครับ เห็นไหมแล้วก็ผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำแล้วน้ำขุ่นมากเลย ดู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  โอ้แม่เขาก็ค่อนข้าง เอ่อ ตอนแรกตัวเขาจะเอียงๆนะ ตอนนี้ดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะเพื่อนๆ มาเดี๋ยววันนี้จะย้ายน้องเขา ไปอยู่พร้อมแม่พร้อมลูกก่อนว่าตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ผมไปเอาน้ำในถังมานะเพื่อนๆไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะ ใส่เกลือไปสัก สักนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำอันนี้มันค่อนข้างขุ่น จะใส่ไปนิดนึง ไม่ใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันมีลูกปลาด้วยกลัวลูกปลาเขาทนไม่ไหว <laughs> เพื่อเขาช็อกความเป็นด่างนะเพื่อนๆ นี่ ดูซิว่ามีอันนี้จะตักเข้าได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวคนคนคนไปนิดนึงก่อน นะฮะ อ่ะลืมไป การเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ทุกครั้งก็ เมทาลินบลูนะเพื่อนๆนะเมทาลินบลูหยดไปสักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหยดตอนใส่กล่องนะ ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เพื่อนๆหาได้ก็จะช่วยได้นะสำหรับปลาหน้าหนาวนี่เมทาลินบลู เดี๋ยวต้องตักน้องก่อน ฮึบ ดู น้องที่เกือบตุย แล้วน้องก็คลอดมา หางเขายังแบบขาดขาดอยู่เลยนะ หางเขาอะ ดูดิ อ่ะลุกลุกลุกไม่แกล้งละ ใส่ไป ใส่ไป ไปเปลี่ยนที่อยู่ อยู่ในถังนี้มาเดือนกว่า เพื่อนๆคิดดูดิ ออกลูกเฉยเลย อืม ตะกอนเต็มเลย ไม่เป็นไร ก็ใส่ไป ปึ๊บ ใส่ไป เป็นคลิปเลี้ยงปลาหางนกยูงฮิวใจนะเพื่อนๆ <laughs> คลิปไม่ได้ไม่ได้ลงเกี่ยวกับปลาหางนกยูง ก็นานพอสมควรเนาะ เพิ่งกลับไปต่างจังหวัดมา จากน้องที่ คิดว่าน่าจะตุย นะ โอ้โห ออกลูกเฉยเลย น้องท้องได้ยังไง ฮึบ ฮึบ อืม นี่เลย จริงๆอันเล็กๆนี่ควรจะมีอันกลมๆก็ดีนะ อันกลมๆเล็กๆเอาไว้ตักลูกปลา น่าจะโอเค เอาจริงๆอ่ะ ปลาป่วยอ่ะ เสียค่ายาไปเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ เอาจริงคือค่ายานี่ก็ค่ารักษาเขาเนี่ย ก็ หลายบาท สามารถซื้อปลาล็อตใหม่ได้อ่ะ <laughs> สามารถซื้อปลาล็อตใหม่ได้อ่ะ ง่ายๆที่ผมเสียค่ายานะ ดูสิ น้องมีอีกไหม มีอยู่ตัวหนึ่งเพื่อนๆ อ๋อ ได้มาแล้วนี่ไง ฮ่าฮ่า ตัวสุดท้าย คิดว่า คิดว่าน่าจะสุดท้าย นี่เลย ลูกจาก แม่ที่เกือบตุยในวันนั้น <laughs> เดี๋ยวพาไป แช่ในกล่องโฟมนะ น้ำเก่าที่ผมเลี้ยงสาหร่ายไว้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่า โฟมที่ผมเลี้ยงสาหร่ายไว้นะ ก็นานพอสมควรแล้วล่ะ เพื่อความชัวร์นะ ผมยังไม่ได้วัดอะไรเลย ก็นี่เลย นี่ ผมจะมีตัวเครื่องวัด เอช พี น้ำ นี่ที่เคยแนะนำเพื่อนๆไปว่าควรอย่างน้อยอ่ะ มันก็ควรมีติดบ้านสักนิดหนึ่ง เห็นตัวเลขไหม แน่ใจว่ามันเห็นไหมไฟฉาย โอเค ปั๊บ โอ้โห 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 เก้าจุดหนึ่ง โอ้ลงปิ้วปิ้วเลย แปดจุดเก้า ค่อยๆลงมา แปดจุดเจ็ด แปดจุดห้า โอ้โห เมื่อยมือ ถ้าทางจะเมื่อยมือแล้วล่ะ นิ่งแล้ว แปดจุดห้าศูนย์ แปดจุดสี่ อ่ะผมตีไปประมาณ แปดจุดห้า ครับ วัดประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว ลงไป แปดจุดสาม นะ ก็ถือว่าเลี้ยงสัตว์น้ำครับ เรทไม่เกิน เก้าจุดห้า ก็ถือว่าโอเคแล้ว จริงๆสัตว์น้ำมันก็จะอยู่ถึง สิบเอ็ดจุดห้า ได้นะเพื่อนๆ นี่ก็คือ ฝุ่นคลึกเลย คือไม่ได้เตรียมน้ำอะไรไว้ให้น้องเลยที่มันไม่พอมันมันแบบว่ามีแต่เต็มๆแล้วไง <laughs> มีมีเต็มๆแล้วไง อ่ะ ความลึกของน้ำนะเพื่อนๆก็ประมาณ เอ่อ สิบเซนอยู่ราวๆนี้ ทีนี้เราก็จะใส่ตัว เมทาลินบลูนะเพื่อนๆ จริงๆหยดหนึ่งต่อน้ำห้าสิบลิตรเลยนะ ผมก็จะใช้ใช้หยดหนึ่งนั่นแหละเนาะ ก็คือหยดไปเลยเนี่ย ปรุง เอาสองหยดแล้วกัน น้องเขาไม่ค่อยดี ไม่ต้องหยดหรอก ไป ไป น้องเขามีสาหร่ายด้วย น้ำจะดูแล้วค่อนข้างเย็น น้ำมันเป็นน้ำเก่านะ ผมไม่เคยเปลี่ยนเลย มันเป็นน้ำ น้ำที่ใช้ปลูกผัก <laughs> ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนะ ปลูกผักไฮโดรนะ แล้วก็มันก็แห้งไปเนาะ แล้วผมก็เติมน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ มันก็จะมีลูกยุงลูกอะไรอยู่ในเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นอาหารให้น้องได้ ผมดูละ มันไม่น่ามีปัญหา เพื่อนๆว่ามีปัญหาไหม เนี่ย นี่คือน้ำเขาสีน้ำเขานะครับ มันใสอยู่นะ แต่ว่ามันมีตะกอนสกปรกเฉยๆ มันไม่ได้ดูดออก ไม่ได้เตรียมอ่ะ แต่ก็เดี๋ยว อ่ะ เอาน้องแช่ ข้อดีอย่างหนึ่งเวลา เวลาเราเลี้ยงปลานะ ถ้าเรามีพวกถ้วยหรือว่ากระมังที่มันเป็นทรงเท่าๆ คือ อ่า ตูดเขากลมกับด้านบนเนี่ยกลมใช่ไหม คือฐานมันเท่าๆกันน่ะ เวลาเราวางน้ำเนี่ย มันจะค่อนข้างเสถียรนะ ถ้าอันเล็กอ่ะมันจะแบบเสมอเสมอเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยววักน้ำ สักนิดนึง เพราะว่าโรยเกลือไปแล้ว น้ำมันจะเย็นหน่อยอ่ะ อ่ะ ให้น้องเขาปรับตัว เดี๋ยวจะพาไปดูปลาที่ผมย้ายๆนะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาให้อาหารปลากันนี่ ผมจะเป็นอาหารไฮเกรดนะ แบ่งใส่กระปุกเล็กไว้นะเพื่อนๆ เย็นแล้วไม่ทันวันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวมาพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลาด้วยกันเลย โอ้โห เยอะไปไหมเนี่ย นี่คือเป็นวิธี ให้อาหารผมนะ คือตอนซื้อมามันก็เม็ดเม็ดเล็กนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เม็ดเล็กนะ แต่ว่าผมก็ต้องบดอีกรอบนึง เพราะว่าปลาหางนกยูงเนี่ยคือเม็ดเขาเล็กอยู่แล้ว บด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  มันมืดแล้วนะเพื่อนๆ มันก็จะเล็กเล็กเล็ก นะ เจ้าโมเสส ซึ่งแยกไปแล้วก็จะโรยให้เขาไปแบบนี้เลย นี่มันก็ยังใหญ่ไปนิดนึง หูช้างโมเสส ดูพ่อกับแม่เขา ไงอันเนี้ย น้ำเริ่มเป็นฟองคาอีกแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยว น่าจะได้เปลี่ยนน้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นนีออน วันนี้มาให้สาย นีออนมันจะสะท้อน ตัวเขาจะสะท้อนแสงเห็นไหมพอได้แสงเงี้ยเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็ <laughs> โอ้โหสาลายบึ้มเลย น้ำเขียวโดนแดดเยอะแล้วก็ จุลินทรีย์ไม่ถึงนะครับคือทำบ้านจุลินทรีย์ไม่ถึงนะน้ำมันก็เลยขุ่น โอ้ยตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วแม่มาแล้ว เอาละอันนั้นเล็กๆจริงๆไม่ควรให้เวลานี้นะเพื่อนๆคือผมไม่ไม่ว่างไงเพิ่งว่างเมื่อกี้ เดี๋ยวพาไปดู ที่ตากแดดเหมือนกันแต่ไม่ขุ่นแบบนี้ นี่ก็คืออันแรกเลยเห็นไหม น้ำใสแจ๋วดูน้ำใสแจ๋ว ดูปลาก่อน อันนี้คือที่ผมเคยทำบ้านจุลินทรีย์ไว้ให้เพื่อนๆดูนะอันนี้คือสมบูรณ์มาก อันนี้เดือนกว่าแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยครับ เราก็จะบอกว่าข้อดีคือน้ำมันจะใสใสมากๆใสแล้วดีนะครับแต่ว่าเวลามีตะไคร่เนี่ยก็คือ อ่าอย่างของผมบอกเนี่ยมันคือหู หูช้างเรดเทลโมเสสคือหูกับหางมันจะยาวมากๆนะครับแล้วก็ พ่อพันธุ์ผมสองตัวสรุปคือตายหมดแล้วเนื่องจากว่ามันไปพันสาหร่ายเนี่ยไปพันสาหร่ายตรงเนี้ยจุดเดิมจุดเดิมที่เดิมเลยเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมีสาหร่ายที่มันเป็นเส้นขนนะครับ แต่ผมเอาออกหมดแล้วล่ะผมโมโห <laughs> นะ เนี่ยเขาจะพันสาหร่ายตรงนี้แล้วก็เดี้ยงกับดาวน้องไปนะเพื่อนๆนะ เนี่ย อันนี้น้ำใสมากเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม ใสเห็นตัวปลาเห็นหอย ปลาไม่ค่อยชัดแล้วเนาะ ตัวเขาเล็ก ลูกเต็มเลยจริงๆมันคือกระบะหอยนะเพื่อนๆในนี้ ส่วน อันนี้คือกระบะเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อวานเองนะแล้วก็ก่อนกลับบ้านผม เกือบสิบวันนะผมเปลี่ยนก่อนกลับไปรอบหนึ่งกลับมามันขุ่นนะแล้วก็เปลี่ยนไปเมื่อวานอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ใส นะไซส์กระบะน้ำก็คือเท่ากันนะเพื่อนๆสองร้อยยี่สิบนะสองร้อยยี่สิบ เนี่ยแต่ไม่ขุ่นเห็นไหมมันจะแบบมัวมัวนิดนึงนะใส่จุลินทรีย์อะไรเหมือนกันนะแต่ข้อต่างก็คือ ตัวเนี้ย บ้านจุลินทรีย์อ่ะมันไม่ถึง นะ บ้านจุลินทรีย์มันไม่ถึงประกอบกับที่พื้นบ่อเนี่ยก็คือ ผมโรย แร่ธาตุไว้มันก็จะดูขาวนิดนึงแต่ถ้าสมมุติ ผมตักน้ำขึ้นมาเห็นไหม น้ำมันใสอยู่นะ น้ำมันใสอยู่ จะต่างกับอันนู้นนุ่นต่างกับอันนู้นอันนู้นมันแบบใสเลยไหม ดู นู่น สีน้ำมันใสอันนั้นคือเขาเรียกว่าจุลินทรีย์เขาเซตตัวแบบดีมากแล้วอ่ะคือผมปล่อยไว้เดือนหนึ่งอ่ะน้ำมันก็ไม่ขุ่นนะเราก็แค่ ดึงน้ำออกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเพื่อนเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไปเมื่อ สังเกต เวลาฟองเขาออกมาแบบนี้แล้วฟองเขามันค้างอยู่นานเกินไปนะผมก็จะเปลี่ยนน้ำ อ่ะอันนี้น่าจะบ่อยละ อันนี้น่าจะบ่อยนะแต่ว่าอันนี้คือถ่ายน้ำไปแล้วแล้วก็จุลินทรีย์ก็คือโอเคเซตตัวได้ค่อนข้างดีตัวนี้น้อง อ่าบอลลูนแพลตินัมหางบ่วงอยู่ข้างใน นะก็จบแล้วก็มาอันนี้ อ่าอันนี้คือ เจ้า เอ่ออะไรอ่ะ นี่นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ตัวนี้คือโกดัส เจ้าน้องส้มผม โรยไป ไปนิดนึง นี่เจ้าโกดัส นี่บ่อเจ้าทอง บ่อเจ้าทอง แยกลูกไปคอกหนึ่งแล้วครับ ผมลืมบอกไปว่า เอ่อถ้าใครเคยดูคลิปผมก่อนผมกลับบ้านไปนู่นใช่ไหมไอ้เจ้าแพลตินัมอ่ะ ที่ผมได้ลูกประมาณสามสิบตัวจากกล่องแม่เขาอะแม่เขาตุยไปแล้วนะแล้วทีนี้ลูกเขาว่าผมเอาไว้ในบ่อนะครับต้องใส่โดนกินครับเรียบร้อยเลยไม่เหลือสักตัวเลยครับตัวลูกแพลตินัมหางบ่วง ดู อ่ะอันนี้มาโรยอันนี้คือ จะบอกว่าน้องกินโหดมากน่าจะมีเป็นพันตัวแล้ว เลี้ยงจากเล็กๆเองนะเอามาให้ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบตัวใช่มั้งแล้วก็ขยายสองบ่อมาแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆเลยอะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้โหเป็นไงอะ อ่ะ ตอนกลางวันนะถ้ามีเวลาว่างๆก็ จะมานั่งดูเขานะ อุ้ยเยอะจัง กลางคืนไม่ให้เยอะครับช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่นะลมหนาวก็พัดแรงด้วยก็ ให้ประมาณนี้ก่อน อันนี้โคตรเยอะจะบอกว่าโคตรเยอะมากๆเห็นเพื่อนดู เยอะจัด อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะผมมาดูคือดอกมะม่วงเขาร่วง แล้วก็มันเน่าเพื่อนผมก็มาเปลี่ยนเมื่อคืนนี้เลย ยังไม่ได้ล้างบ่อว่าจะล้างบ่อ ตอนนี้กำลังเก็บหอยออกไป มาเดี๋ยวมาดูลูกรักผมอีก อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ โอ้ยมาแล้ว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 ลูกรักผม ชื่อบูสกาย บูสกาย ไม่รู้ว่าจะติด ติดพ่อเขากี่ตัว คือให้อยู่ตัวเดียวเลยตัวผู้ตัวเดียวเลยนะ แล้วก็ตัวเมียสองตัว ตอนแรก ตอนนี้ลูกเขาเนี่ย ลูกเขาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย หนูถอดนี้ก่อน นี่ นี่เจ้าบูสกายลูกรัก ดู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  ดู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  เอาเพื่อนๆว่ามันมี ลูกเขาตัวไหนเหมือนเขาบ้างเนี่ย <laughs> มีเหมือนไหมเนี่ย อ่ะ คือมันเป็นปลาพันทางครับ คือผสมแล้วผสมอีกผสมแล้วผสมอีก นะ คือผสมกันหลายผสมจัดแล้วอะ แล้วก็มันออกมาเป็นตัวนี้ผมก็เลยจับเขาแยกออกมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ เพราะเห็นแววเขาตั้งแต่เด็กๆ เดี๋ยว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 ไม่รู้ว่าลูกเขาดูดิมีเหมือนบ้างไหมก็หรือเปล่าก็ไม่รู้ คืออันนี้ผมเอามาปิดไว้กันดอกมะม่วงมันร่วง ข้างบนนี่เป็นนีออนนีออน ดูเจ้านีออน เอ้ยนีออน อันนี้คือเจ้า tuxedo red tail ไอ้ tuxedo เออ red tail ใช่ไหมเออจำไม่ได้ละ นี่ จริงๆเขาเหมือนเขาหลับไปแล้วนะ ตอนแรกผมให้เขาตอนแรกอะเขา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 ไม่ค่อยมา ดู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 กำลังเล็กอยู่กำลังเล็กอยู่ น้ำก็บานเนี้ยขุ่นแล้ว แล้วก็นี่คือเป็น เอ่อเจ้าทองเจ้าทอง เจ้าทองที่อยู่หน้าบ้าน อันนี้คอกชุดแรก หายไปแล้วเห็นไหมไม่ค่อยมาแล้วเขาอาย เขาอายเลยเหมือนเขากลัวครับ หายไปเลย นี่นี่เจ้าทองโดนไฟปุ๊บว่ายหนีเลย เฮ้ยจะไปไหน นี่ไง อาที่ลูกเอ้ยมาให้โชว์ตัวหน่อยลูกโชว์ตัวเลยโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยลูก โชว์ตัวหน่อยนี่ ผมจะเลี้ยงเป็นกระบะฟ้าอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ นู่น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 เจ้าแดงเจ้าแดงเจ้าแดง โอ้ยนู่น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  นู่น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 นีออนนีออน นู่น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 หูช้างโมเสสหูช้างโมเสส เอออันนี้เป็นหูช้างโมเสสผมจำผิด ส่วนอันนี้เป็นหูช้างเรดเทล อันนี้เป็นหูช้างเรดเทล ที่พ่อกับแม่เขาสิ้นชีพไป แม่ตัวหนึ่งพ่อสองตัวไปหมดเหลือแม่เขาตัวเดียว ไม่เหลือ อ่ะอันสุดท้ายไม่น่าจะเห็นอะไรแล้วนะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมเนี่ย อันนี้คือบอลลูนที่แยกมาจากบ่อหอยหน้าบ้านนะเพื่อนๆจริงๆผมคิดว่าควรจะให้มันดีไหมหรือปล่อยมันหมดดี แต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะตื่นสายครับพรุ่งนี้ ผมก็เลยอ่ะให้ให้ไปก่อนสักนิดนึง เพื่อนๆดูนะ ปลาบอลลูนน่ะเขาจะแบบชอบซ่อนแอบ เขาจะชอบซ่อนแอบเห็นไหม เยอะมากเลยนะ บ่อนี้ไม่มีออกซิเจนนะเพื่อนๆ ปลาบอลลูนสามารถอยู่ได้ จริงๆปลาหางนกยูงเขาก็อยู่ได้นะ มันจะมีบอลลูนด้วย ปลาหางนกยูงด้วยครับ ดูน้องว่าย อยู่หินอยู่กระถางก็มี นะ อยู่กับหินอยู่กระถางตอนวันเขาชอบไปอยู่ตามสาหร่ายเนี่ยครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ พามาดูการให้อาหารปลาตอนกลางคืนนะ เอาแบบวิวเล่นๆก็แล้วกันนะฮะเพื่อนๆ ดูกันแบบชิวๆไปเนาะ นี่คล้ายๆบลูสกายนี่ อันนี้คือ ฮาเลม อยู่ตัวเดียวนะ แล้วแบบเหมือนไม่โตอ่ะ เหมือนแบบเป็น short body อ่ะ คือ คือตัวที่พาไปดูเจ้าบลูสกายนะ เขาก็รุ่นเดียวกันนะ แต่ว่าตัวนั้นนะตัวใหญ่แล้ว แต่ตัวนี้คือเหมือนเป็น short body ครับ เนี่ย นะเห็นไหมฮะ เหมือนน้องไม่โต นี่สี่เดือนแล้วนะตัวเนี้ย แต่ที่เห็นเห็นตัวเล็กๆนี่คือลูกเขาทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ลูกเขาทั้งนั้นเลย คือผมเอาแม่ของนีออนมาใส่ให้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่อะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่เรดเทลหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูลูกเขาว่าจะเป็นยังไงนี่ ฮาเลมฮาเลมตัวนี้ฮาเลม แนวฮาเลม มาดูนี่ อันนี้จริงๆตัวผู้มีสวยๆเยอะนะ ไปไหนหมดแล้วเนี่ย เอ๊ะหายไปไหนอะ โดนกินหรือเปล่า แล้วก็วันสองวันนี้ผมรู้สึกว่าปลาผมนี่ ตัวสวยๆที่ชอบมาลอย มันจะ หายไปหลายตัวอยู่นะ เนี่ยปกติตัวผู้เขาจะชอบออกมาว่าอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอีกบ่อหนึ่งนะ อันนี้คือเป็นโอ่งนะเพื่อนๆสังเกต น้ำเขาจะใสมาก อันนี้เขาเรียกว่าจุลินทรีย์เซตตัว เพราะว่า เจ้าโอ่งน้อยตัวเนี้ย ผมก็ทำบ้านจุลินทรีย์ไว้ด้านล่างนะเพื่อนๆ หายหมดเลย เมื่อกี้ อื้อหือเสียงดังนิดนึงไม่อยู่กันเลยอะ เอ้ย บ่อนี้ก็เซตตัวนะจ๊ะ เนี่ยผมจะบอกให้บ่อเนี้ย บ่อเนี้ยเซตตัวเหมือนกัน ไม่ขุ่น ก็คือยังใส ปกติ อันนี้ก็น่าจะใกล้ๆสองเดือนแล้วมั้ง อันนี้ก็คือเปลี่ยนน่าจะสองเดือนแล้วอะตั้งแต่ทำคลิปล่าสุดให้เพื่อนๆดูไปก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอีกเลย ดูดูลูกเขาดูลูกเขา นี่ พามาเที่ยวชม ดูปลาตอนกลางคืนนะ แม่เขาจะท้องอีกแล้วเพื่อนๆท้องป่องเลยเห็นไหม ท้องป่องเลย ส่องไงเดียว กลางคืนนะผมก็ชอบมาแบบ มายืนดูอะ ไหมสวยเปล่าสวยเปล่า นี่ครับ ตอนนี้ก็ นู่นตัวขาว อยู่นี่ละ โอ้โหเห็นห่างแล้วแป๊บแป๊บแป๊บนู่นอยู่นู่น หายดีแล้วสองตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าจะไปแต่ละสิบสองตัว เหลือสิบสิบสองตัวตายไปสิบเหลือสิบ ช็อกหน้าหนาว เฮ้ย เฮ้ย ให้มากินสาหร่ายมาทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย มาทำอะไรกันน่ะ นี่อันนี้คือเป็นบ่อที่อยู่ด้านนอกนะ กลางแจ้งกลางแดดไม่มีออกซิเจนนะเพื่อนๆ ตอนนี้สาหร่ายที่เคยตัดไปไว้กับที่อื่น ตอนนี้ก็ได้เต็มมาอีกเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเตรียมตัดไปใส่บ่ออื่นต่อ ดูลูกเขาดูลูกเขา อันนี้ทักซิโดนะเพื่อนๆ สีเริ่มออกแล้ว หัวแดงแดง หัวแดงหางแดง เรียกว่าทักซิโด จะไม่ใช่โค้ยนะ โค้ยจะตัวใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆ มาก็ถึงเวลาปล่อยปลากันแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่เลย ผมมาดูดเอาเศษออก ก็เยอะพอสมควรนะ ไหนๆก็จะทำให้เขาดีๆแล้วนะ ก็เลยให้เขา มีบ้านที่สะอาดสะอาดนิดนึง กลัวมีพวกปรสิตอยู่ด้วยเรื่องของเรื่อง อันนี้ต้องปล่อยอย่างนี้เลย เพราะว่าตัวมันเล็กไม่งั้นผมต้องตักออกอะ่ะ ผมจะปล่อยอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน นี่ ไม่ได้นับรูปเขาเลยนะว่ากี่ตัว แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายแม่เขาเลยอะ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายแม่หน้าตาแม่เขาก่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หน้าตาแม่เขา มาเลยลูก มาเลยลูกอยู่บ้านใหม่ลูกอึ๊บ เอาลงตี <laughs> แฟบแฟบประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับน้องปลาหางนกยูงตัวนี้นะน้องชักตอนเที่ยงคืนแบบตัวงอเป็นกุ้งเลยอ่ะ เกือบไม่รอดนะจะบอกว่า สงสารน้องมากตอนแรกนะแล้วก็น้องก็ได้ให้ลูกมาแล้วดูสิวิ่งปุ๊บปิ้วปุ๊บปิ้วเลยไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับไม่เห็นหน้าตาพ่อเขาว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นะหมุนดูน้องเขา ตอนแรกหางเขากุดๆนะเนี่ยน้องหางเขาก็ก็พอได้อยู่นะแล้วก็ ก่อนหน้านี้สักอาทิตย์หนึ่งอ่ะตัวเขาจะเอียงเอียงเหมือนปอดเขาบวมอะครับตัวเขาจะเอียงเอียงนะแล้วก็ผมก็ใส่ อ่า อ่าไอ้น้ำสีฟ้า metallic blue นะ metallic blue นะแล้วก็ใส่ตัว แบตต้าไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่เกลือนะเพื่อนๆก็สลับกันไปอย่างนี้นะครับก็น้องก็ดีขึ้นมานะแล้วก็ให้ลูก ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะสำหรับคลิปนี้ พาเพื่อนๆมาอัปเดตแล้วก็พาให้อาหารปลารอบดึกนะครับซึ่ง ภาพอาจจะชัดบ้างหรือไม่ชัดบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับการเลี้ยงปลาหางนกยูงฮิวใจนะครับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะเพื่อนๆนะก็จะประมาณนี้เลยนี่โหผมซูมไว้นี่หว่า โอเคไปละ
เอ้ยอีสองตัวนี้ยังไม่เลิกกันอีกเหรอเนี่ยโอ้โหดูดดื่มมากเลยนะมึง น้องส้มน้องส้มน้องส้มไปไหนน้องส้มหาย